อดีตดาราดังไมเคิล พูพาร์ตจบชีวิตสลดคาบ้านพักกลางกรุงเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ตำรวจสน.โชคชัยรับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตในบ้านพักซอยนาคนิวาส ห้า แขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวกรุงเทพสำหรับผู้เสียชีวิตคือนายไมเคิล ชัยโรจน์ พูพาร์ตอายุ ห้าสิบ ปีหรือที่รู้จักกันในวงการบันเทิงไมเคิล พูพาร์ตดารานักแสดงชื่อดังพบถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านพักเหตุเกิดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากปัญหาเรื่องสุขภาพเนื่องจากผู้ตายมีโรคประจำตัวซึมเศร้ามาสองปีอาจทำให้ตัดสินใจจบชีวิตลงครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตก่อนนำร่างส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและจะประสานญาติให้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปสำหรับไมเคิล พูพาร์ตเป็นนักแสดงลูกครึ่งชาวไทยเบลเยียมเคยมีผลงานโฆษณาที่สร้างชื่อเป็นงานโฆษณาเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งที่ถ่ายคู่กับนุ่นสินิทราบุญยศักดิ์มีผลงานถ่ายแบบผลงานละครโทรทัศน์เช่นเรื่องเมียรายวันคู่รักรังหนาวเป็นต้นส่วนผลงานภาพยนตร์แสดงเรื่อง สามศูนย์สาม กัวกล้าอาฆาตรับบทเป็นบาทหลวงวิวัฒน์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ